คืนนี้มีโปรแกรมสำคัญนะครับลิเวอร์พูลไปเยือนซันเดอร์แลนด์นะครับซึ่งเรามาดูความพร้อมแบบจัดเต็มกันหน่อยซึ่งเป็นเกมที่ถ้าเกิดไม่ชนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกันอีกเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันต่อแต่ขณะที่อาร์เนอร์ชลอตนะครับสัมภาษณ์บอกว่า top four ไม่ใช่ตัวตัดสินอนาคตเขามันมีอีกหลายปัจจัยทำไมเขาเชื่อแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยและรวมไปถึงเรื่องราวของซาร่าครับมีข่าวลือว่าตอนนี้เริ่มคุยกับอัลอิติฮัดแล้วดูเหมือนตัวนักเตะเหมือนเปิดโอกาสด้วยครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับในสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้สิบเอ็ดกุมภาพันธ์กับผมโค้ชแอคครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับแว่นตา Ophtus รุ่น HOVER สองจุดศูนย์ นะครับดำเข้มเท่นะครับนอกจากกรองแสงจากจอคอมพิวเตอร์จอมือถือได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับสิ่งที่นอกเหนือจากสิ่งนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของแฟชั่นด้วยใส่แล้วก็เท่นะครับสุขภาพตาก็ดีใครที่สนใจนะครับแว่นตา Ophtus จริงๆมีหลายรุ่นนะครับแต่ถ้ารุ่นนี้นะสนใจก็รีบไปที่ Ophtus เพจของ Ophtus แท้เลยนะครับนี่เพจแท้ผู้ติดตามกว่า หกแสนหกหมื่น สั่งซื้อกับแอดมินแล้วบอกว่ามาจากช่องโคตรแอคนะครับพิมพ์โค้ดส่วนลด เค โอ ดี เอ ซี ที ได้รับส่วนลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยฝากแว่นตา Ophtus เอาไว้ด้วยนะครับ มาดูกันที่ ผลของนักเตะที่ได้ นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรประจำเดือนมกราคมมีประกาศย้อนหลังออกมาแล้วนะครับก็เป็นฟอเรนเวียสนะครับได้ไปสังเกตไหมหน้าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผัดกันดีเดือนละคนเดือนละคนนะครับจะไม่ค่อยซ้ำหน้ากันเดือนนี้เป็นของฟอเรนเวียสก็ ก็เหมาะสมครับต้องใช้คำว่าเดือนมกราคมดีกว่าถือว่าแบบเป็นเดือนที่เวียสมียิงมีจ่ายเยอะมากนะฮะเอออันนี้ก็ถือว่ายินดีด้วย โปรแกรมค่ำคืนนี้ครับลิเวอร์พูลครับ มีไปเยือนซันเดอร์แลนด์ย้ำเวลานะครับตีสามสิบห้าโอ้ทำไมมันดึกขนาดนี้ คู่อื่นเขาเตะตีสองครึ่งทำไมไม่เท่าคู่อื่น ทำไมต้องเป็นตีสามสิบห้าด้วยนะครับพี่น้องชาวไทย นะก็ถ่ายทอดสดทาง Monomax นะครับ ซันเดอร์แลนด์บ้านของเขาก็คือ Stadium of Light นะครับ เอ่อเจอกันนัดแรกลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์เสมอกับซันเดอร์แลนด์ไปหนึ่งต่อหนึ่งอ่านัดแรกเราไม่ชนะนะต้องมาดูว่านัดนี้เราจะชนะได้ไหมตารางคะแนนเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่อันดับหกครับเมื่อคืนนี้ โชคดีมาก ในอ่าถ้าในแง่ของแบบตารางเนาะคือแมนยูเสมอเวสต์แฮมเชลซีเสมอลีดทำให้ทั้งสองทีมได้แค่ทีมละหนึ่งแต้ม ถ้าจะว่ากันตามเรื่องของการลุ้น top four นะคืนนี้ต้องชนะเพื่ออะไรเพื่อแต้มบี้กลับขึ้นไปถ้าชนะเราจะมีสี่สิบสองแต้มเราจะตามเชลซีแค่สองแต้มและตามแมนยูแค่สามแต้ม แต่ถ้าคืนนี้คู่ต่อสู้เขาสะดุดแล้วแล้วเรายังสะดุดตามเนี่ยอื้อหืองานหยาบแน่นอนกับการลุ้น top four นะครับส่วนผลการแข่งขันนะครับฟอร์มการเล่นใช้คำนี้ดีกว่าลิเวอร์พูลเราแพ้ นัดล่าสุดแพ้แมนซิตี้ ทำให้ในช่วงหลังเนี่ยก็มีชนะได้สองนัดแล้วก็กลับมาแพ้แบบไม่ดีอะแล้วถ้าเอาในลีกอย่างเดียวยี่สิบนัดหลังสุดในลีกเราแพ้ ไปถึงแปดอะเสมอหกชนะได้แค่หกมันเป็นผลการแข่งขันที่แย่มากนะครับส่วนซันเดอร์แลนด์นะครับมีแพ้อาร์เซนอลนัดล่าสุดแต่ว่าที่ยอดเยี่ยมของซันเดอร์แลนด์เลยคือการเล่นในบ้านครับ คือฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ได้ว่าแย่นะก็โอเคกลางๆแต่ว่าไอ้สิ่งที่เป็นจุดเด่นของซันเดอร์แลนด์เลยคือ เกมในบ้าน นะครับไอ้ที่แพ้เป็นเกมลีกครับนัดเดียวแต่ว่าถ้าคุณเอาแค่ในลีกอย่างเดียวอะ คุณดูแค่โปรแกรมในลีกไม่แพ้ใครเลยนะครับ ที่นี่ไม่แพ้ใครเลยไม่แพ้แมนซิตี้เห็นไหม ไม่แพ้วิลล่าแข็งๆไม่แพ้อาร์เซนอลไม่แพ้นิวคาสเซิลชนะด้วยซ้ำนะครับ ประมาทไม่ได้ครับ มาดูความพร้อมกันหน่อยนะครับค่ำคืนนี้แหมอาร์เนอร์บอกว่าโกเมสเนี่ย คาดว่าจะกลับมาซ้อมได้ก็คือวันอังคารวันที่เขาพูดอะ วันที่เขาแถลงข่าวอะ สมมุติกลับมาซ้อมได้วันอังคารตามที่อาร์เนอร์บอกแต่อาร์เนอร์ก็บอกว่าต้องรอเช็คความฟิตอีกซึ่งความฟิตก็อาจจะฟิตไม่ทันตัวจริงอาจจะได้แค่ชื่อบนมานั่งสำรองซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ก็ต้องใช้ทางเลือกอื่นซึ่งทางเลือกอื่นที่เหลืออยู่ก็ อาร์เนอร์ก็พูดเลยนะครับว่าก็เป็นโจนกับเอนโดที่เคยเล่นตำแหน่งแบ็คมาก่อนอยู่แล้วในซีซั่นนี้ดังนั้นคืนนี้ไม่โจนก็เอนโดแหละครับนะเดาได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับอัปเดตสภาพทีม นะ ส่วน ซันเดอร์แลนด์นะครับของกุนซือเจ้าบ้านนะครับเลกิสนะครับเลกิสเลอบีสนะฮะ เลกิสเลอบีสกุนซือเขาก็มีตัวเจ็บประมาณ สองสาม คนเนี่ยพวกชาก้านะครับพวกทาบี้แล้วก็ตาโอเร่พวกนี้ที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับที่เหลือก็พร้อมให้ใช้งาน อ่าโอเคทีนี้มาดู line up ที่คาดจากเว็บไซต์ WhoScored ครับ เว็บไซต์ WhoScored ของฝั่งลิเวอร์พูลเราก่อนแล้วกันนะครับอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับแล้วก็แนวรับเนี่ย โจนเขาเดาว่าเป็นโจนซึ่งผมก็มองว่าอาจจะเป็นโจนแหละเพราะว่า สังเกตถ้าโจนพร้อมก็โจนก็น่าจะลงก่อนเอนโดในตำแหน่งแบ็คแบบนี้แล้วก็ฝั่งซ้ายเคอร์เคสครับคู่เซนเตอร์เป็นโกนาเต้ฟานไดมิดฟิลด์ครับเป็นฟลอเรนเวียตแม็คคลิสเตอร์แล้วก็ไรอันกาเฟนแบกนะครับส่วน แนวรุกนะครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าอูโกเอกิริเก้กับกักโปนะฮะ ส่วนซันเดอร์แลนด์นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็หลักๆก็ฝากความหวังไว้ที่พวกเลอเฟ่บ๊อบบี้ฮุมมี่นะอ่านว่าไงวะแล้วก็ทาวบี้พวกนี้นะฮะอ่ะหลักๆประมาณนี้แล้วก็ชาก้าไม่พร้อมอันนี้จะเป็นความเสียหายอย่างหนึ่ง ส่วนผลจะออกมายังไงเพื่อนๆก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาได้แล้วก็หลังเกมคืนนี้อย่าลืมมาเจอกันนะครับทีนี้ มาดูสัมภาษณ์อาร์เนอร์ชลอตกันดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วมาดูสัมภาษณ์อาร์เนอร์กันเอาประเด็นที่แบบ น่าสนใจน่าสนใจเลยแล้วกันนะ เอาเรื่องแรกครับ เรื่อง เอ้ยผมข้ามอันนี้ไปนี่หว่าผมขออันนี้นิดนึง ผมคิดว่าผมข้ามประเด็นสำคัญไปอ่ะอันนี้เอานี้ก่อน ประเด็นเกี่ยวกับคาวินแรมซี่คือนักข่าวก็ถามนะครับว่าอาร์เนอร์ ทำไม เนี่ย สภาพทีมแบ็กก็เจ็บขนาดนี้แล้วทำไมไม่ลองใช้ คาวินแรมซี่ล่ะเป็นแบ็กธรรมชาติด้วยอ่ะทำไมถึงแบบว่าก็พูดว่าเดี๋ยวอาจจะใช้เป็น โจนใช้เป็นเอนโดทำไมไม่ลองให้โอกาสแรมซี่ อาร์เนอร์ก็บอกว่าเนี่ย เวลาทีมไม่ชนะอ่ะ นะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นแบบนี้เสมอเวลาทีมไม่ชนะผู้เล่น ที่ไม่ได้ลงเล่นก็จะกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดทันทีคือเหมือนประชดนั่นแหละว่าแบบคนที่ไม่ได้ลงเล่นก็จะดีกว่าคนที่เล่นทันทีเพราะว่าทีมไม่ชนะผมแค่อยากจะปกป้องผู้เล่นของผมทุกคนและผมเลือกผู้เล่นคนอื่นมาโดยตลอดและผมก็จะทำแบบนั้นในเกมกับซันเดอร์แลนด์โอ้โหพูดแบบนี้ก็ชัดเจนว่า ไม่ใช้แรมซี่นั่นแหละเกมนี้ไม่ใช้ตัวจริงจะใช้ไม่เอนโดก็โจน ยังไงก็ไว้ใจผู้เล่นที่ใช้อยู่ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรแต่นั่นมันก็เป็นการบ่งบอกเลยครับว่าคุณก็ไม่ได้ไว้ใจ ดาวรุ่งระบบเยาวชนของทีมเลยอาร์เนอร์จริงๆอย่างที่เขาว่าว่าไม่กล้าใช้ดาวรุ่งก็เป็นเรื่องจริง เถียงไม่ได้นะครับอ่าเข้าใจแหละว่าสถานการณ์ก็คงบีบบังคับอ่าแต่ทีนี้มีเรื่องอื่นอีกครับ นักข่าวก็ถามถึงเรื่องว่าเกี่ยวกับโชคบ้างไหมโชคร้ายอะไรแบบเนี้ยแบบไม่ค่อยชนะอะไรแบบแบบหรือว่าแบบมาโดนยิงท้ายเกมอะไรแบบเนี้ยนะ อาร์เนอร์บอกว่าโอ้โหมันก็รู้สึกเหมือนเราโชคไม่ดีจริงๆนะ ขนาดว่าเราเซ็นนักเตะมาใหม่อย่างชักเก้เนี่ย แล้วชักเก้ยังไม่ได้มาเล่นกับเราซีซั่นนี้นะเดี๋ยวมาเล่นกับเราซีซั่นหน้ายังบาดเจ็บเลย นะ บางครั้งผมก็รู้สึกแบบนั้นว่าเราโชคร้ายแต่การจะรู้สึกโชคร้ายแบบนั้นเนี่ย ยิ่งรู้สึกมันก็ยิ่งโชคร้ายยิ่งมาหาคุณดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องนี้และมุ่งไปที่การโฟกัสการทำงานในสนามการทำผลงานให้ดีและการแก้ไขปรับปรุงมัน แต่แน่นอนว่าหลายครั้งเหลือเกินที่เรามาเสียประตูในช่วงทดเจ็บ เออซีซั่นนี้เราเสียทดเจ็บบ่อย ซึ่งเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเราจะโทษดวงไหมหรือเราจะบ่นตัวเองดี เราจะโทษดวงหรือเราจะบ่นตัวเราเองดี ผมพยายามลองทำสิ่งที่แตกต่างมากมายพยายามที่จะทำยังไงก็ได้เพื่อให้เราไม่มาโดนท้ายเกมอ่ะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเอาผู้เล่นลงไปเล่นเกมรับเพิ่ม หรือต่อให้ไม่เปลี่ยนผู้เล่นเกมรับใช้เป็นผู้เล่นเดิมแล้วก็พยายาม ครองเกมเราก็โดนอีก ซึ่งผมลองมาหลายอย่างแล้วเราก็ยังไม่เจอทางออกเรื่องนี้แต่เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราพยายามแก้มาตลอดและเราจะต้องพยายามแก้ต่อไปใน สามถึงสี่ เดือนที่เหลืออยู่ในซีซั่นนี้ นะครับ แม่ มาดูเรื่องนี้ครับอันนี้ก็ เฮ้ยไม่แพ้กันคือถูกถามอย่างนี้ครับนักข่าวถามอาร์เนอร์ว่า เนี่ยที่ผลงานไม่ดีเนี่ยแล้วสมมุติว่าถ้าพลาดจบซีซั่นเนี้ยไม่ได้คว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีหน้า จะส่งผลกระทบต่อตำแหน่งของคุณอย่างไรบ้างไหม อาร์เนอร์บอกว่าโอ้โหนี่เป็นคำถามที่จริงๆตอบยากมากๆนะ เพราะว่าผมอ่ะไม่ใช่คนที่จะตัดสินใจอนาคตตัวผมเองอ่าคนตัดสินใจอนาคตผมก็จะเป็นบอร์ดแต่สิ่งเดียวที่ผมรู้ มันก็คือ มันเคยมีนะซีซั่นในอดีตที่ไม่ได้จบ ด้วยการคว้าโควต้าไปเล่นในศึก ยู ซี แอล แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อตำแหน่งกุนซือ เขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แต่การที่เขาพูดว่ามีในอดีตที่ผ่านมาที่หลุด top four ไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแต่ก็ยังอยู่ในตำแหน่งได้ไม่ได้โดนปลด ซึ่งวงเล็บได้เลย สื่อเขาก็วงเล็บกันเลยครับว่ามันก็คือ สองพัน สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ยุคเจอร์เกนคล็อปที่พลาดไปเล่นปีหนึ่งก็ไม่โดนปลด อ่าแต่อาร์เนอร์ก็บอกว่าโอเคมันไม่ได้การันตีอะไรหรอกนะว่าจบ top four หรือไม่จบ top four จะอยู่ในตำแหน่งต่อหรือโดนไล่ออกหรือจะอยู่ต่อ หรือจะได้อยู่ต่อ โดยทั่วไปแล้วผู้จัดการทีมของสโมสรแห่งนี้หรือที่อื่นก็ตามก็จะไม่ได้ตัดสินเพียงแค่ผลการแข่งขันอย่างเดียว อาจจะต้องดูด้วยว่าพัฒนาการทีมมีอย่างไรบ้างนักเตะสามารถมีพัฒนาการอะไรดีขึ้นไหมทีมมีพัฒนาการอะไรบ้างและมีสถานการณ์อะไรที่ยากลำบากพิเศษไหมสิ่งเหล่านี้ต้องนำมา มาดูในการตัดสินอนาคตกุนซือด้วย ไอ้คำว่าสถานการณ์อะไรที่ยากลำบากพิเศษผมผมว่าน่าจะหมายถึงว่ามีตัวเจ็บมีอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะอืม นะครับ คงไม่ถึงขั้นว่าจะใช้เกณฑ์นี้กันทุกสโมสรหรอกแต่ผมคิดว่าผมกำลังทำงานให้กับสโมสรที่ดูปัจจัยเหล่านี้อยู่ เหมือนกับในอดีตเมื่อสโมสรวืดไม่ได้ไปเล่น ยู ซี แอล สักปีก็ต้องดูปัจจัยอื่นด้วยไม่ได้ว่าอ่ะพอพลาดวืด ยู ซี แอล ปุ๊บโดนปลดปั๊บ อ่าเขาก็ยังเหมือนใจดีสู้เสือแล้วก็มีการอ้างอิงถึงยุคเจอร์เกนคล็อปที่เคยหลุดไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกปีนึงก็ยังไม่โดนปลดเลยให้ดูพัฒนาการดูด้านอื่นๆซึ่งแฟนบอลในโลกออนไลน์ไปทางเดียวกันครับว่า ลองมาติ๊กถูกมาพร้อมกันนะครับเพื่อนๆหนึ่งถ้าคุณไม่ติด ยู ซี แอล คุณก็กากบาทกากบาทข้อหนึ่งนะสองถามว่าคุณมีพัฒนาการจริงไหม ใช่เหรอปีที่แล้วจาก ได้แชมป์ลีกปีนี้แบบโอ้โหแย่มากฟอร์มในลีกห่วยมากอย่างที่สองอย่างอย่างที่สาม นักเตะมีพัฒนาการไหมกี่คนที่ฟอร์มตกในปีนี้ นักเตะพัฒนาจริงเหรอมันก็ไม่ใช่ไหม แล้วก็ปัจจัยอื่นๆล่ะโอเคอาจจะอ้างได้ว่ามีตัวเจ็บ โอเคไอ้เรื่องนี้อาจจะพออ้างได้ก็ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่มุมมอง ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็เป็นสิ่งที่เขาก็พยายามพูดให้เป็นกลางนะอ่าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรนะครับแต่ในโลกออนไลน์ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคกับบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ในชุดนี้อีกแล้วนะครับส่วนเรื่องราวของหลุยส์ดีอาร์ตครับ นักข่าวก็ถามเหมือนกันว่าเนี่ยรู้สึกยังไงผิดพลาดหรือไม่กับการขายหลุยส์ดีอาร์ตออก อาร์เนอร์บอกว่ามันคงยุติธรรมกว่านี้หากอเล็กอีซักของเราไม่ได้บาดเจ็บอ่าก็พยายามอ้างอิงถึงอีซักครับถ้าอีซักไม่เจ็บเนี่ย เราก็คงจะมาพูดเรื่องนี้กันหรือเปล่าอาจจะไม่ก็ได้ ดีอาร์ตเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าสโมสรเนี่ย ดำเนินการอย่างไร กับนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีและมีข้อเสนอที่ดีๆเข้ามา เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจเราก็สามารถอ่ะโอเคขายเพื่อทำเงินเอาเงินนั้นมาบริหารต่อมาใช้จ่ายไปซื้อตรงนั้นตรงนี้ต่อเพื่อทำให้โมเดล sustaining หรือการแบบบริหารสโมสรแบบยั่งยืนเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้ด้วย เราเลือกที่จะขายผู้เล่นออกไปและเราก็ มีความชัดเจนว่า เอ่อเราจะไม่ปล่อยผู้เล่นเนี่ยให้กับผู้เล่นให้กับคู่แข่งร่วมลีก อ่าก็คือเราเลือกแล้วอ่าโอเค ในเมื่อจะเสียดีอาร์ตถ้าเสียไปต่างแดนก็ยังโอเคและได้เงินมาเอามาซื้อตัวอื่นต่อ แต่ว่า พยายามเลี่ยงที่จะไม่ขายให้คู่แข่งในลีก ซึ่งเขาก็ทำตามนั้นเขาบอกสโมสรก็ทำตามนั้น อ่าอันนี้ก็นานาจิตตังนะครับอืมแต่ถ้าเอาอย่างที่ผมเคยพูด การขายดีอาร์ตมันไม่ได้ผิดขนาดนั้น แต่ขายแล้วไม่ซื้อตัวแทนที่เป็นปีกในสไตล์แบบลากเลื้อย ถึงวันนี้มันแสดงเห็นแล้วว่าเราไม่มีปีกเลี้ยงกินตัวได้ มันก็คือความผิดพลาดแหละครับ อืมความผิดพลาดอ้อมๆแหละครับ ทีนี้ เอาแบบแฟนตาซีแฟนตาซีเลย ฟังหูไว้แปดหูของอินดี้คารานิว คอมเมนต์ในโลกออนไลน์เป็นเอกฉันท์ว่า รู้นะว่าแบบอาจจะไม่จริงที่อินดี้รายงาน แต่เขาบอกขอให้เป็นจริงได้ไหมเออ รู้ว่าไม่น่าจริง แต่อยากจะให้เป็นจริง เขาบอกอย่างนี้ครับ อินดี้บอกว่าเขาได้แหล่งข่าววงในมาลิเวอร์พูล insider มาเลย อาร์เนอร์ชลอตตอนเนี้ย เริ่มรู้สึกแบบ เริ่มรู้สึกผิดหวังเหมือนกันนะ ว่าแบบตอนเนี้ยอะไรอะไรมันก็ไม่ work กับลิเวอร์พูลแล้วตอนเนี้ย เขารู้สึกว่าสไตล์การเล่นของตัวเองอ่ะน่าจะ เข้ากับ สโมสรอื่นในยุโรปมากกว่า เช่น บาเยิร์น บาร์ซ่า เรอัลมาดริด ถ้าไปทีมพวกนั้นอ่ะสไตล์ของเขาอาจจะเหมาะกว่าอยู่กับลิเวอร์พูล ซึ่งเขาก็เชื่อว่า โอเค ไม่ว่าจะเป็นระหว่างซีซั่นหรือหลังจบซีซั่นก็ตาม ถ้าเขาเลือกที่จะลาออกไปด้วยตัวเองแบบอำลาไปด้วยตัวเองอ่ะคงจะเป็นดีกว่าการที่มันโดนปลด อ่ะ อินดี้รายงานแบบนี้เลยนะ แต่อย่างที่ผมบอกฟังหูไว้แปดหู แต่แฟนบอลโลกออนไลน์บอกว่า ขอให้จริงได้ไหม please please can this be true บอกว่าขอให้จริงได้ไหม อืม แต่ก็นั่นแหละ สีสัน และผมอยากให้เพื่อนๆ นึกถึงภาพนี้เอาไว้ว่า เพิ่งจะดูดดื่ม เพิ่งจะปล่อยคลิปสารคดีดูดดื่มไปเมื่อสัปดาห์ก่อน เขาผมเชื่อจริงๆนะว่าคงไม่มาปลดอะไรเร็วๆขนาดนั้นนะ ถ้าปลดอ่ะมันตลกมาก มันจะเป็นการกลืนน้ำลายของริชาร์ดฮิวหรืออะไรมากๆ เขาจะกล้ากลืนน้ำลายตัวเองเหรอ โอเค แต่สมมุตินะถ้าเขากล้าจริงๆ สมมุติว่าคืนนี้ สมมุติเฉยๆ อ่ะถ้าถ้าถ้าชนะ ผมว่าก็ก็ก็ไม่มีอะไรก็ไปกันต่อ แต่ถ้าแพ้ หรือเสมอหรือแพ้อย่างเงี้ย ผมว่าต้อง สมมุติถ้าเสมอหรือแพ้แล้วริชาร์ดฮิวแบบยอมกลืนน้ำลายตัวเองอะ ยอมแบบว่าอ่ะแฟนบอลจะล้อกูหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าทำแล้วแบบสามารถทำให้ทีม กลับมาลุ้นติด top four ได้ทันก่อนปิดซีซั่นได้ ผมว่าไอการกลืนน้ำลายนี้ก็คุ้มที่จะกลืนน้ำลายนะ เพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันไหม เออ ก็รอดูคืนนี้ อย่างที่ผมย้ำผมไม่มีทางแช่งให้ทีมแพ้อยู่แล้ว ถ้าจะแพ้หรือเสมอไม่ชนะ มันจะเป็นด้วยผลงานของทีมเอง จะเป็นด้วยผลงาน หรือเป็นด้วยอะไรไม่รู้ผลงานนั้นย่ำแย่ของอาร์เนอร์เอง เราไม่จำเป็นต้องไปแช่ง ถ้ามันจะชนะมันก็จะชนะ ถ้ามันจะแพ้มันจะเสมอ มันก็จะเป็นไปตามนั้น โดยที่เราไม่ต้องไปแช่ง ยังไงในมุมของผมอะผมก็เชียร์ให้ทีมชนะอยู่แล้ว ปีนี้ทุกนัดก็เชียร์ให้ชนะ แต่ไม่ชนะก็เยอะไป ทั้งๆที่เชียร์ให้ชนะนะ ดังนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราครับ ถูกไหมเออมันขึ้นอยู่กับผลงานในสนาม ทีนี้มากันที่เรื่องราวของโมซาร่ากันบ้างครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึง โมซาร่ามีรายงานจากซานติอาอูน่านักข่าวประมาณ tier สอง tier สามนะครับ ประมาณ tier สอง tier สามเขารายงานนะครับในฟุตแมคคาโต้นะครับว่าอัลอิติฮัดครับเข้ามาเปิดโต๊ะเจรจากับโมซาร่าแล้ว เข้ามาคุยกับเอเจนต์ของโมซาร่าแล้วนะครับอัลอิติฮัดทีมสีเหลืองๆอ่าซึ่งก็ตรงกับที่ อ่าอิสมาเอลมามูดรายงานก่อนหน้านี้เลยว่าเนี่ยทีมเนี้ยอัลอิติฮัดเนี่ยสนใจโมซาร่าจริงๆ จะเอาไปแทนเบนเซม่าไง ดังนั้นรายงานนี้ตรงครับซานติอาอูน่าก็รายงานตรง และซานติอาอูน่าบอกว่าในรอบนี้เนี่ยซาร่าและเอเย่นน่ะ เหมือนใจอ่ะเปิดให้กับซาอุมากกว่าครั้งไหนๆเลย สมมุติว่าซัมเมอร์ที่แล้วหรือสองซัมเมอร์ก่อนอะไรแบบเนี้ยตอนนั้นใจยังไม่ค่อยเปิดให้กับซาอุ แต่รอบนี้ใจเปิดให้กับซาอุดิอาระเบียมากยิ่งขึ้น รอดูครับว่าการเจรจามันจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบอะไรกันต่อ แต่ว่าเบื้องต้นเขามองว่า รายงานบอกว่าเป็นเชิงบวกนะครับ อัปเดตกันต่อไป ส่วนแยนดิโอมงเด้ปีกที่เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมันมีเรื่องความซับซ้อนที่อัปเดตจากซาชาตาโวริอารีเป็นสายข่าวที่ผมให้สัก tier สาม tier สี่ไม่ค่อยสูง แต่จะพยายามสรุปให้สั้นว่าเขาบอกว่าลิเวอร์พูลอ่ะยังติดต่อหรือยังพยายามเดินเกมเต็มที่กับแยนดิโอมงเด้ไม่ได้ด้วยเหตุที่ยังมีติดลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์กับเอเจนซี่เก่า อ่าล่าสุดเนี่ย คืออย่างที่ผมรายงานไปเมื่อวันสองวันก่อนนะว่าเขาเปลี่ยนเอเย่น เขาเปลี่ยนเอเย่นไปอยู่กับ Roc Nation แต่เขายังมีสัญญาที่ผูกติดเรื่องของลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์กับเอเย่นเก่าสังกัดเอเย่นเก่าจนถึงธันวาคม สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นแปลว่าต้องรอให้แยนดิโอมงเด้ ไปคุยกับเอเย่นเก่าไปหาข้อตกลงหรืออะไรก็ตามให้มันได้ก่อน ไม่อย่างนั้นทีมอื่นที่เข้ามาคุยด้วยมันเป็นการคุยแล้วมัน คุยกันสามปาร์ตี้แล้วมันยาก อาจรอให้นักเตะเคลียร์จุดนั้นก่อนนั่นทำให้ลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งทีมอื่นๆแต่เขาย้ำเขาพยายามย้ำอ่าเขาพยายามย้ำถึงลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลสนใจตัวนี้จริงๆอ่าเขาบอก wait and see นะครับก็ให้รอดูกันต่อนะฮะอ่าก็ถือว่าเป็นปีกที่เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลจริงๆนะครับสำหรับแยนดิโอมงเดส่วนสื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย Top Skill Sport ยู เค โอ้ผมไม่รู้ความน่าเชื่อถือระดับไหนแต่ว่าให้มันต่ำๆไว้ก่อนแล้วกันรายงานแค่คร่าวๆนะเขาบอกว่ามาดริดเนี่ยสนใจโทมัสไลน์นะติดต่อพูดคุยนะครับอาจจะมีการยื่น กามาวิงก้าเป็นส่วนหนึ่งในการขอลิเวอร์พูลแลกนะแล้วก็ อาจจะลิเวอร์พูลไม่อยากขายนะแต่ว่าฝั่งมาดริดอาจจะขอยื่นสักร้อยสี่สิบล้านเอ้าโอ้โหโคตรเวอร์เลยโคตรเวอร์วังเลยแล้วก็เขาบอกว่าสัญญาที่คุยกับลิเวอร์พูลอยู่ก็น่าจะได้ประมาณสักสามแสนอืม ผมก็ยังให้แบบเพื่อนๆฟังหูไว้สิบหูเลยแล้วกันข่าวนี้นะครับฟังหูไว้สิบหูอ่า อ่ะแต่ส่วนภาพนี้เอาให้ดูว่าแหม ลูกที่ยิงนอน สามสิบ หลา ลูกที่ยิงแมนซิตี้ สามสิบสอง หลา โซโบ สุดตีนจริงๆ แต่ว่าคืนนี้ต้องพักก่อน <laughs> โดนใบแดงนะครับ ส่วนแม็คคาลิสเตอร์ก็มีการไปขุดสถิติว่าปีนี้ฟอร์มตกจริงๆ เรามาดูกัน ขวาคือซีซั่นนี้ ซ้ายคือซีซั่นก่อน เพื่อนๆเห็นเลยนะฮะว่า การชนะการดวลการชนะการครองบอลก็น้อยลงไปครึ่งหนึ่ง ผมพูดแบบคร่าวๆเลยนะ ต่อเกมอ่ะอ่ะชนะครองบอลน้อยไปครึ่งหนึ่งชนะครองบอลในแดนสุดท้ายก็น้อยไปครึ่งหนึ่ง ชนะการดวลน้อยไปเกือบเกือบครึ่ง ชนะลูกกลางอากาศน้อยไปประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ชนะดวลบนพื้นน้อยไปครึ่งหนึ่ง tackle ชนะน้อยไปครึ่งกว่าๆเลย นะ การ pressing แดนบนน้อยน้อยลงไปนิดนึงไม่ได้เยอะน้อยมาก แต่ก็น้อยลงเห็นไหม interception การตัดบอล ก็น้อยลงไปประมาณสักสิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ผมพูดโดยเฉลี่ยเลยนะ แล้วดูเกมรุกบ้าง อ่ะ เกมรุกในลีกก็ยิงศูนย์ลูก ยังยิงไม่ได้ นะ แล้วก็ assist ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ก็น้อยลงไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเกมนะ chance created ก็น้อยลงไปเกือบเกือบ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน มันแทบจะน้อยไปหลายๆค่า ขนาดเกมรุกก็น้อยลงไปอ่ะอาจจะมีบอลลำเลียงเข้าพื้นที่สุดท้ายอาจจะดูเยอะขึ้นนิดหน่อย แต่บอล line breaking pass น้อยลงไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การเลี้ยงผ่านก็น้อยลงไปครึ่งหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นกับแม็กกามันฟอร์มตกจริงๆนะฮะ มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เราพูดกัน แบบเราเห็นด้วยลูกตา เราเห็นด้วยการเล่นในสนาม แต่พอมาดู stat เมื่อสักครู่นี้แล้ว เออ ฟอร์มตกด้วยจริงๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็อยากจะให้คืนฟอร์มเร็วๆนะครับ อืม อ่ะ คืนนี้จะได้ลงหรือเปล่า หรือยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามเรื่องฟอร์มการเล่นกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณ แว่น Ophtus รุ่น HOVER สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับ ใครบอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คเวลาไปสั่งซื้อที่เพจ Ophtus นะ รับโค้ดส่วนลดนะอ่า KODACT ก็จะได้รับส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาทด้วย ฝากแว่นตา Ophtus รุ่น HOVER สองจุดศูนย์ เอาไว้ด้วยนะครับ นี่เท่ดำเข้มดุ แล้วก็กรองแสงจากจอคอมพิวเตอร์จอมือถือได้เป็นอย่างดี ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันง่ายๆ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารและสดต่างๆนะครับ กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หรือ donate Super Chat Super Sticker ก็ได้ หมดเวลาครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ